ขอเปิดหน่อย
เปิดมันต้องออกไปเปิดด้านนอกอ่ะ
ก่อน หลายอันนะ
อ่ะได้ รอแป๊บนึง กล่องสมบัติ
ไหนดูซิ
ก่อนหลายเซตนะ
อื่นๆ อื่นๆ แล้วไปไหนต่อ นี่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
Power Boost ไม่ใช่
อ่า
นี่ ปิ้ง ตัวชุดเช่าเจ็ดวัน
ชุดเช่า
ปิ้ง ลูกอมคู่รัก
อันนะ
สุดซ่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร
ให้แฟนกิน
มีเป็นโหล
ลด
ยัด
ระยะเวลาการอัพเลเวลสิบวัน
นั่นสิมันคืออะไร
หมายถึงว่า อี เอ็กซ์ พี หลอดจะหดลงเนี่ยเหรอ
โอ้ถ้าหดลงผมนี่
ใช่เหรอ
หดน่าจะเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะมีร้อยกว่าชิ้น
ปุ๊บ อะไรอะตัวลุ้นห้า ซุปเปอร์นะ
นี่ไงเขาได้จากนี่แหละ
น้ำยาชีวิตมังกรทอง
ปี ปี
สะสมครบสิบอันโอ้ได้ปีกโหผมขาดปีกันเดียวอ่ะ
ปี
กล่องลูกอมคู่รักซูซ่าใช้ อ๋อ ต้องไปที่นู่น
ไม่ได้
เกลียดเอางั้นไหนมาละ เปิดอีกสัก เปิดกล่องอีก
เปิดอีก
ไหนวะ ใส่ก่อนปีก เอ
นี่เอาไปผสม
่อไม่ใช่ อื่นๆ ก่อนเสริม
ไงอะปลา
ฮะ นี่ไงเดี๋ยวพี่อัพให้ดูเลย
เดี๋ยว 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 TR หนึ่งพัน
อู้เยอะเยอะเยอะ อู้ อี พี
ประชดหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ รับไว้หมดเลย อ่ะ ไหนๆมันก็นี่ละ อะไรเนี่ย เซตชุดนางฟ้าฤดูร้อน
ใช่
ที่ปลาทองใส่ปะเขียวๆอ่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยว
อืม
แต่ก่อนนี้ต้องเติมแปดร้อยถึงจะได้
นมนี่หว่า
นี่เอามาแจกฟรี
อ้าวใส่ผิด ขอเท่าคำ อึ๊บ สเปิร์นะห้องอีกหนึ่งวัน
เบอร์
อืม น้ำยาเต่า
ม่วง
กล่องฟินิก
สะสม
คอน อืม นมอีกอะ
นม
เกลียดนม
เก็บตอนเลย
เห็นไหมเนี่ย
วิ
เนี่ยข้าวคอผสมได้
อ๋อ ซุปเปอร์ห้อง
เบอร์
โอ้เคยอย่าเสี่ยง
สลับอยู่นี่นะนะปลานะ
อะไรนะ
สลับหัวหัวไปหัวมาอยู่นี่นะนะ
มีค้อนทองคำแล้วห้าอัน ใช้สิครับ รออะไร
อืม
อืม อืม แต่จะใช้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ หัว แป๊บ
หัวก็ใส่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ประดับหัว เอ๊ะ อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ อืม มงกตปีกสีทอง เอามาซะ เพิ่ม status หนึ่ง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 
สเตตัส กินขาด
เปลี่ยนเอาไอ้นี่ออกไป รู้สึกมันไม่บวก <laughs> อ้อ บวก เร็วหนึ่งเร่งหนึ่งนี่ว่ะ ไม่เอา เอาเนี่ยแหละ บวกทุกอย่าง อ๋อมันเป็นอันเดียวกัน โอเค ทรงผม ฮะ ซ่อมเลย ซ่อมงี้มันใช้ค้อนทองใช่ไหม
ใช่
นี่ ใส่ไปผมไฟ
งอ
ก็ ขาดอะไรวะ กางเกงใส่ไม่ได้ ประดับศีรษะใส่แล้ว หน้าใส่แล้ว คอ ใส่
อันนี้เอาไปผสมเลย
ฮะ ผสม
ที่มันจะหมด
ค้อนทองคำมีสองอันเองอะ
ใช่ เหมือนคู่มือมันอันละร้อยอ่ะ
เดี๋ยวนะ ไหนอะ ไปที่ไหน ร้านผสม
นี่ไงโอ้ทำตามพยายามเลย กดที่คอ
กดตรงไหนอะ
เลื่อนลงมา นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทันไหม
คอ
เหมือนอัปเกรดงี้ปะ
อัปเกรดได้ด้วย
ผสม
ใช้การ์ด
อ้าว ต้องมียาพิเศษนกฟีนิกซ์
ผสมไอเทม
อ๋อ ใส่อยู่
ถอด
คุณต้องมีไอเทมของข้างล่างก่อน
ทั้งปีกทั้งคอ เอาปีกก็ผสมได้ด้วย
อ่ะ อ่ะ ผสมก่อนค่อยใส่
ปลา
ว่า
มันใช้การ์ดเหรอ
เติมทำไม
โอ้การแค่นั้นเอง
แล้วมันมันบอกว่าน้ำพลังมังกรตกลง
เอื้อเกรดซี เปลี่ยนมันตีเปลี่ยนแรงไงนะ
อ่า อันที่สามอ่ะ อ่านะ ก็อัปเกรด จ้า
โอ้ย ขึ้นไว้ อืม เท่าเดิม เดี๋ยวขอไปเพิ่มโชคที่สวนสาธารณะครับ <laughs> โชคร้อยรู้สึกเอาไม่อยู่
อูผสมยังอู อูเอ้ย
ผมไม่เป็น
ไม่เป็น อืม กดเข้าร้านผสมไอเทมยัง
เอ้ย เดี๋ยว เออ มันมีตั๋วอะไรเพิ่มมาด้วยนี่หว่า เนี่ย เหรียญนำโชค หมุน
ใช่ เขาหมุนได้เสือก็ดีไป นี่หมุนได้อะไรก็ไม่เลย
ดิสโก้ อ้าว
เอาแล้วใช่ไหมอู
อ้าวใช้อ๋อ
ปีกอะไรอ่ะ
ใช้สามเหรียญเลยเหรอโอ้
ใช่ป่ะ
แพงเว้ย
ฮะ
อูมีปีกใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ก็กดที่หลัง ก็เลื่อนหาปีกเดียวกับอู
นี่ไงเจอแล้ว
อ่า
ปุ๋ยพืช
ผสมไป
ปุ๊บคุณจะต้องมีไอเทมข้างล่าง นี้ก่อนค่ะ จึงจะสามารถซื้อคู่มือได้อะไรวะ
อ่า
ปุ๋ยพืช
กดอันที่สองนะ ลูกอันที่สองนะ
ฮะ
ลูกอันที่สองนะ ไม่ใช่ลูกอันที่หนึ่ง
อ๋อ
หินลดเวลา มีแต่ของเกษตร ฟาร์มเหมือนกันเลย
อะไรลูกอันที่สอง อ๋อ ลูกอันที่สอง
ก็มีอยู่อัน
อะไรอะ ต้นน้ำหลากสี ต้นน้ำเต้า อ๋อ ไปปลูกเป็นพืช
ไม่สามารถทำการหลอมได้ค่ะในขณะเดียวกัน
ราคาเท่าไหร่วะ
ใส่อยู่ถอดออกสิ อะไรเหรอ
แคปซูล
แคปซูลอะไรนะ
แคทแคท
แคท อะไร
ยึบโอเค กูเอาแค่เนี้ย รีบ ไม่อ่าน
งงแงงงแงงงแงงง
กูได้ยินเสียงนกคู่ อ๋อคุณรักไม่อ่อน
ปลาถ้าผสมแล้วมันจะผสมอีกได้ปะ
หืม
ถ้าผสมแล้วผสมอีกได้ปะ
ไม่ได้ นอกจากเอาไปอัปเกรด
เยสได้ถาวรแหละ โอ้โหโคตรแม่
เปี้ยงขึ้น อือหือ
ปี
เอ ครับผม
ดูนี่มีทั้งคอ มีทั้งอะไร
อือหือ เอ เหมือนเดิมไม่ขึ้น S สิ S หน่อยเฮ้ย <laughs> พอก่อน
กด
ตั๋วหมดพอดี
ตามกดชิปหรือเปล่าอะ
เปล่า
กดชิปรัว
ต้องกดเลยอ่ะ
ๆอ่า ไม่รู้นะแพทเก่ามันเป็นกดชิปรัวๆมันจะ
อ้าว ขึ้นว่ะ
นั่นไง
<laughs> เสร็จละ ถาวรไหมเนี่ย
ถาวร
แล้วปีกอ่ะ ปีก ปีก ปีก
อีกยังไม่ผสมเลยพี่อาร์
อ๋อ คือเอา เอามา เอาเป็นวัตถุดิบมาค้าเพื่อให้เป็นของถาวร
ครับ ใช่
เกียร์อย่างนี้นี่ อันนี้ อันไหน อันบน อันล่าง
อันที่สอง
ป้าชุดตำนานเนี่ยทำถาวรได้ปะ
ชุดในวัว
ที่เราใส่อยู่ปัจจุบันนี้
อืม
อืม
ปาดเกรดสี่
ถาวรนี่มันต้องได้จากกิจกรรม
ผ่องเย็น
เอาว่าโชคร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาใช้ให้คุ้มก่อน อืม เอ เลยเหรอ
แบบนี้ได้ตั้งสองร้อย รู้ว่าหลอกยังไงก็
ไม่ขึ้นว่ะ เอ
ไป
อืม
มีแผนที่ด้วยดีว่า
โลกผมมีสามร้อยเก้าสิบ
อื้อหือ เกี่ยว
กดชิปสองทีขึ้น
มันขึ้นจริงปะเนี่ย
ขึ้นครับ
อืม
นี่กดมาโดยตลอด
นิ่งนิ่ง นิ่ง
<laughs>
นิ่งเลย นิ่ง เอ เลย มันไม่น่าโดดเลยจาก A จาก C เป็น A เดี๋ยวไม่น่าโดดเลย โดดปุ๊บนิ่งเลย อะไรแบบเนี้ย
โอ้โห อาจจะบั๊กก็ได้ลองเปลี่ยนเป็นหน้าอื่นก่อน
<laughs>
<laughs> ผมว่า
กูแทบยอมแพ้
หลายรอบแล้วนะ อื้อหือ
ต่อแถนะ
ปาแล้วไอ้นี่ทำไงอ่ะบอกฉลองมังกร
เออ
อะไรนะ
ขออีกทีแล้วกันพอแล้ว
ไอ้ฉลองมังกรทองไอ้เหี้ย
เอออ้าว
ฉลองมังกรทอง
ดูดิ ขออีกทีได้เลย
อ้าวขออีกทีได้เอ็ด
ขออีกทีขออีกทีจำไว้จำไว้
เอา
ที่เองที่เองใส่อ่ะ
ฮะ
ที่มันอยู่ที่คออ่ะที่มันใส่อยู่อ่ะ
คอก็เอาไปผสมได้เหมือนกัน
มันบอกเหมือนเดิมอ่ะไม่สามารถทำอะไรได้ขณะที่ใส่
อันที่สองไงถ้าอันที่หนึ่งไม่ได้อันที่สอง
อืม
ไม่ได้ทั้งสองอ่ะ นี่ถอดแล้วนะเฮ้ย
อืม ของเองนี่
มันไม่มีสูงกว่า S ใช่ไหมตอนนี้
มันสูงสุดเอสแล้ว
เดี๋ยวเจอ เอส เอส เข้าไปในเงิบเลย
เดี๋ยวเข้าไปนี่โอ้โหต้องมานั่งตีบวกใหม่ทั้งชุดเลย
อ๋อต้องมีชุดก่อน
นี่ไงเทพขั้นห้า ย้อนกลับไปอ่ะ ย้อนกลับไปอีก เนี่ยไอ้สีนั่นแหละ กับสีม่วงๆอ่ะมาร
แรงสองควบคุมสอง ปกติมันจะได้แรงสองควบคุมหนึ่งอ๋อเพิ่มมาอีกหนึ่งหน่วย
ต้องเอาไปตีบวกด้วยจะเป็น แรงสามควบคุมสองอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเพิ่มมาหนึ่ง
โอ้ล้ำเนาะ
ล้ำล้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหัวอ๋อหัวไม่มีไฟเมื่อกี้ก็ใส่เอาลองใส่ กินลบ อ๋อในฟาร์ม มาพร้อมละ
ผมยังไม่พร้อมครับ
แล้วอ้าวห้องหาย
สร้างไว้สร้างไว้
สร้างใหม่ รหัสหนึ่งตัวเดียวพอมั้ง เขียนพิมพ์เยอะ
อ่าทำไมอัปเกรดมังกรไม่ได้
อะ มังกรอัปเกรดไม่ได้มันเขียนว่าผสมไม่ได้
น้ำตาลนกฟีนิกซ์มันมีวันหมดอายุไหมไม่มีนะ
ไม่มี
เดี๋ยวรับเลย
โอเคสร้างแล้ว
กล่องสมบัติองค์หญิงเปิดลืมเปิดขอเปิดปะ
เปิดไปเลย
สัตว์อื่นๆอุปกรณ์
เปิดอันเดียวนะ
ไหนวะ ไหน
มัน อ่ากดคำว่าใหม่อ่ะ นั่นแหละ
ไหนอะ
ภายในสามวันนะ อันแรก
สร้อยแห่งความเร็ว
อันเดียวก็พอแล้ว พอถ้าเปิดเพิ่มมันจะซ้ำกัน
โอ้โห โกงนะ status อีสิบสี่อะ
อืม
ดูโกงโกง
ใช้ไปเลย
อะมันใช้แล้วไหมอ่ะอ๋อ
นี่ไง
อ๋ออัตราเร่งหนึ่ง ก็ อะไรวะ ไม่เอาสัตว์เลี้ยงใส่อยู่ มันก็ใส่ได้แค่เนี้ยมั้งหมดตัวเนี่ย
นะ
กางเกงมันใส่ไม่ได้แล้ว
หาไปยาเล่น
พอละพอละ ใบหย่านี่มีสองใบ แต่หย่าสองทีเลยไง
อ๋อ